ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีสิงห์นะคะ หากระยะเวลาการสับไพ่นานเกินไปเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ระยะเวลาในการสับไพ่ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆ เลื่อนผ่านเข้าสู่ช่วงทำนายได้เลยนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ เป็นอย่างไรการงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ ได้ไพ่ Knight of Swands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า Judgment นะคะ สองถ้วย ชาวราศี สิงห์นะคะ บางท่านจะมีการเดินทางการโยกย้ายถิ่นฐานเดินทางไกลต่างประเทศ นะคะ หรือ นะคะ หรือเกี่ยวกับหน้าที่การงานธุรกิจหรือครอบครัวหรือคนรักแล้วแต่ว่าใครจะได้เดินทางโยกย้ายอะไรนะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะเปลี่ยนโยกย้ายบางคนย้ายงานย้ายถิ่นฐานนะคะ แล้วแต่ว่าจะโยกย้ายอะไรนะคะ โยกย้ายการเดินทางเนี่ยจะเกี่ยวข้องกันนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจการเงินด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ จะมีโชคฟลุกๆเข้ามาให้กับชีวิตของท่านด้วยนะคะ ถ้าใครทำบุญทำกุศลมาเยอะเนี่ย คุณจะได้โชคฟลุกเยอะนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ข่าวดีต่างๆที่ท่านรอคอยนะคะชาวราศีสิงห์บางคนไปสมัครงานไว้ไปสัมภาษณ์งานไว้ นะคะมีโอกาสได้งานนั้นมีโอกาสได้งานนั้นนะคะหรือบางคนขายที่ขายทาง ขายธุรกิจ นะคะ ค้านานแล้วหวังว่าจะขายได้ขายไม่ได้สักทีมีโอกาสที่จะขายที่ขายทางได้นะคะสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณคาดหวังชาวราศีสิงห์มีโอกาสสมความปรารถนาข่าวดีต่างๆที่คุณรอคอยมีโอกาสสมปรารถนามากโอกาสดีๆต่างๆจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์เยอะแยะนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ อะไรดีๆเข้ามาเยอะโอกาสดีๆต่างๆเข้ามาเยอะแล้วแต่นะคะบางคนก็ไขว่คว้าไม่ได้ทุกเรื่องหรอกแล้วแต่บางคนจะไขว่คว้าได้มากได้น้อยขนาดไหน ขึ้นอยู่ผลบุญผลกรรมของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีสิงห์เด่นน่ะน่าจะเด่นน่าเกี่ยวกับข้อกับการเดินทางการโยกย้ายใครมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศถ้านะคะถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างภูมิภาคต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะทำให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรือง เป็นจังหวะที่ดีในการสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยชาวราศีสิงห์ถ้าใครมีโอกาสนะใครมีโอกาสถ้ายิ่งใครก็ตามที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วเนี่ย คุณต้องหาวิธีนะคะหาวิธีจัดการโอกาสที่มีอยู่นะคะ หาเงินหารายได้ให้ได้เยอะมากที่สุดในต่างคือความเจริญรุ่งเรืองอ่ะมันจะมาพร้อมกับการ อยู่ในต่างถิ่นต่างแดน นะคะต่างถิ่นต่างแดนไม่จำเป็นต้องต่างประเทศต่างจังหวัดต่างภูมิภาคต่างอำเภอ <laughs> ต่างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องโยกย้ายไปถึงขั้นต่างประเทศถ้าใครโยกย้ายไปต่างประเทศนั้นก็ดีนะคะถ้าใครอยากทำธุรกิจ มองว่าจะลงทุนไปลงทุนในต่างประเทศดีไหมหรือบางคนรอคอยว่าจะได้ไปทำงานต่างประเทศไหมมีโอกาสได้ไปทำงานในต่างประเทศใครที่ตอนนี้กำลังมองเรื่องธุรกิจนำเข้าหรือส่งออกอยู่อะไรเงี้ยเป็นจังหวะที่ดีที่คุณต้องรีบทำ นะคะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณต้องขวาไขว่คว้าไว้ชาวราศีสิงห์ นะอะไรที่เกี่ยวกับ การเดินมันมันไม่อยู่กับที่อ่ะมันโยกย้ายตลอดมันเปลี่ยนแปลงตลอดอ่ะมันจะดี กับชาวราศีสิงห์ไม่ว่าหน้าที่การงานธุรกิจก็ตามนะคะแต่ถ้าใครอยู่กับที่คุณไม่มีโอกาสได้โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมากคุณลองไปศึกษาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเดินทางผ่านโลกโซเชียลมีเดียต่างๆก็ถือว่าเป็นการเดินทางทางอ้อมเช่นกัน การเดินทางในโลกโซเชียลมีเดีย คุณชอบอะไร คุณสนใจอะไร คุณอยากทำอะไร นะ คุณลองหาข้อมูลเหล่านั้นนะ หาแล้วนำมาพัฒนาและปรับปรุงให้มันเกิดมูลค่า หรือพัฒนาเป็นสินค้า หรือแม้แต่บางครั้งวัตถุดิบที่คุณมีเนี่ย บางคนอยู่ต่างจังหวัดมีพื้นที่ ปลูกไม้ยูคาบ้าง ปลูกไผ่บ้าง ปลูกยางพาราบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะ คุณลอง คุณลองดูว่าคุณจะหาวิธีสร้าง สร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่าจากวัตถุดิบที่คุณมีอยู่ในมือได้อย่างไร ศึกษาหาข้อมูลคุณมองไปเลย คุณออกไปมองที่ไร่ที่นาที่สวนคุณเลยตอนนี้คุณมีอะไรอยู่ในที่ไร่ที่นาที่สวน เฮ้ยคุณมีต้นไม้ คุณมีต้นไผ่ คุณมีสวนยางพารา คุณก็ทำยิ่งใครที่มีไผ่กับยางพาราเนี่ยทำพวกไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรถ่าน ถ่านสุญญากาศ ขาย ขายถ่าน ถ่านก็ทำให้คนร่ำรวย ได้เช่นกันนะคะ ทำให้ชีวิตอยู่ดีกินดีได้ไง คือเช่นยางพาราไม้ที่มันหักลงมาแล้วก็นำมาเผาถ่านเป็นถ่านสุญญากาศก็ได้ หรือแม้แต่กิ่งตัดแต่งกิ่งของ เอ่อยางพาราพวกนี้เราก็เอามาเผาถ่านก็ได้ ไม่ต้องปล่อยให้มันย่อยสลายตามธรรมชาติ เอามาทำให้มันเกิดมูลค่าให้มากที่สุด อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ลองลองทำดูที่ดินเปล่า บางคนบอกอุ้ยมีแต่ที่ดินเปล่ามองไปไม่มีอะไรเลย <laughs> คุณปลูกพืชปลูกผักดู เริ่มแรกก็อาจจะค้าปลูกผักเยอะๆ อย่าปลูกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ปลูกพริกก็ปลูกพริกสิบไร่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องปลูกพริกบ้าง ปลูกฟัก ปลูกน้ำเต้า ปลูกคือเป็นสวนผสมอะ ถั่วฝักยาว มะเขือ แตงกวา ให้คุณมีทุกอย่างในสวน แล้วคุณค่อยๆแบ่ง แบ่งทำทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณก็เอา เอาไปขายค้าขายในหมู่บ้าน พอขายในหมู่บ้านมันไม่หมด คุณก็เริ่มขยายออกขายหมู่บ้านใกล้เคียงอะไรเงี้ย รายได้การเก็บผักขายเนี่ยอย่าดูถูกนะ รายได้ดีเช่นกันนะคะ ขอแค่ว่าคุณขยัน คุณขยัน คุณขยันคุณจะมีรายได้เข้ามาตลอด ถ้าใครทำไร่ทำสวนเนี่ย คนเหล่านี้คุณต้องขยัน คุณต้องจัดการบริหารที่ดินในมือให้มันเกิดประโยชน์ทุกตารางนิ้ว นะคะ หรือคุณต้องขยันทำมาหากินอะ ทำไร่ทำสวน ถ้าคุณมีอาชีพประมาณเนี่ย คุณต้องลุย เนี่ย แม้แต่ขุด อะไรนะ เขาเรียกขุดคลองไส้ไก่เพื่อเลี้ยงปลาอย่างนี้ก็ได้ ข้างบนอาจจะเลี้ยงไก่หรือขะหรือเป็ดข้างบนขายไข่ขายเนื้อขายตัวเขาว่ากันไปอะไรเงี้ย ให้มันมีหลากหลายในไร่ในไร่นาในสวนของคุณให้มันมีพืชหลากหลาย มีผักหลากหลายชนิด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม้แต่สัตว์ที่คุณเลี้ยงก็ต้องให้มีหลากหลาย เช่นกันนะเลี้ยงเป็ดบ้างเลี้ยงไก่บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะอะไรที่มัน เพิ่มมูลค่าเลี้ยงปลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองลองดูนะคะคุณจะมีโอกาสดีๆโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาในชีวิตให้ชาวราศี สิงห์แล้วแต่ว่าคุณจะ คุณต้องมองสิ่งรอบข้างคุณให้ได้ก่อนว่าคุณจะทำยังไงคุณจะพัฒนาอะไรให้มันเกิด เป็นมูลค่าหรือเพิ่มมูลค่าให้สิ่งนั้นนะคุณอย่าดูถูกคุณอย่าดูถูกต่างจังหวัดนะหรือแม้แต่บางคนทำงานอยู่ใน เช่นกรุงเทพ ระยองชลพวกเนี้ยพวกในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยคุณก็ลองช่วงวันหยุดลองไปขายลูกชิ้นดู หรือบางคนขายขนมอะไรอย่างอื่นก็ได้ที่ตัวเองถนัด นะคะอาจจะเลิกงานแล้วลองไปลองขายอาทิตย์ละสองหรือสามวัน ชาวราศีตุลเอ่อชาวราศีสิงห์ไม่อยากให้ทำงานหน้าเดียว อย่ารอคอยเงินทางเดียวนะคะคุณต้องมองหางานที่สองงานที่สาม มันเหน็ดเหนื่อยหน่อยแหละช่วงแรกหลังจากนั้นคุณก็จะสุขสบายมากขึ้น นะคะอันนี้ในหน้าที่การงานนะข่าวดีทางการงานทางธุรกิจก็จะมีแล้วแต่ว่าใครรอคอยเรื่องอะไรหรือแม้แต่บางสิ่งบางอย่างของเก่าๆมีโอกาสหวนกลับมาคืนหาชาวราศีอีกครั้ง นะคะเป็นเรื่องดีนะเรื่องเก่าบางครั้งคนรักเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือธุรกิจเก่าๆงานเก่าๆค้าขายเก่าๆคุณอาจจะกลับไปทำมันอีกครั้งกลับไปฟื้นฟูกลับไปพัฒนามันอีกครั้ง รอคอยข่าวดีโอกาสดีต่างๆคุณมีโอกาสสมหวังสูงมากชาวราศีสิงห์ยิ่งใครมีโอกาสได้ไปต่างแดนยิ่งโชคยิ่งโอกาสยิ่งจะดีกว่าคนอื่นมากนะคะอันนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักมีโอกาสพัฒนาคนที่มีคู่ แล้วคบเป็นแฟนถ้าคนที่คบกันเป็นแฟนนะคะหรือแต่งงานแล้วก็ตามถ้าอยู่ห่างไกลกันมีโอกาสจะได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น จะได้พบเจอกันความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะใครที่มีความสัมพันธ์ที่อยู่ถึงขั้นต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่นเนี่ยไกลเนี่ยความสัมพันธ์ระยะไกลมีโอกาสที่จะได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นอาจจะเป็นเขาเดินทางมาหาคุณหรือเขาจะต้องการให้คุณเดินทางไปหาเขาในความสัมพันธ์นั้นนะคะคุณรอคอยให้เขามาหาเขาก็อาจจะมาคุณรอคอย เขาอาจจะไม่มาแต่เขาอาจจะบอกให้คุณมาหาเขาเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีสิงห์โอกาสดีทั้งการงานทั้งการเงินความรักความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ยดีมากนะคะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีส่วนคนโสดคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนทางไกล <laughs> คนทางไกล รวมถึงต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นด้วยนะคะหรือแม้แต่อาจจะมีคนเก่าหวนกลับมา ใครคิดที่อยากแต่งงานอยากมั่นหมายมีโอกาสเป็นไปตามความคาดหวังอยากใช้ชีวิตคู่อยากแต่งงานก็มีโอกาสสมหวังนะแต่สิ่งที่ชาวราชาวราศีสิงห์ระวัง บางครั้งอะอยู่ที่ความคิดคุณเองอะคุณไม่อยากเปิดประตูคุณเบื่อหน่ายคุณ อิ่มตัวกับเรื่องความรัก คุณก็ไม่อยากมีคู่ก็มีโอกาสมีโอกาสนะคะถ้าคุณอยากอยู่คนเดียวแต่คุณมีความสุขกับหน้าที่การงานการเงินคุณแล้วคุณก็อยู่ต่อไปไม่ต้องกลัวค่ะ ชาวราศีสิงห์ส่วนมากไม่ได้กลัวว่าการกลัวการเป็นโสดไม่ได้กลัวความเหงา บางครั้งคุณรู้สึกหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวมากด้วยซ้ำคนโสด คนโสดชาวราศีสิงห์ส่วนมากอยากจะหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวแต่จะมีเหตุการณ์ให้มีคนต้องเบียดเข้ามาในชีวิตคุณ <laughs> เขาพยายาม ผลักตัวเองเข้ามาในชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งด้วยเหตุการณ์บางอย่างคุณก็ไม่สามารถปฏิเสธในความสัมพันธ์นั้นได้ก็รับไปก่อนค่ะแต่อย่าไปรีบร้อนในความสัมพันธ์ใจเย็นค่อยๆคิดพิจารณาและตัดสินส่วนมากจะเจอคนที่ดีคนที่ดีชาวราศีสิงห์จะเจอคนที่ดี คนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนดีอ่ะบางครั้งเขาเพียบพร้อมทั้งหน้าที่การงานการเงินเขาก็ถือว่าดี แต่ถ้าคนไหนที่เข้ามาแล้วเขาไม่จริงจังในความสัมพันธ์เขาหล่อแหละในความสัมพันธ์หรือแม้แต่เขาไม่มั่นคงในหน้าที่การงานเขาอะไรเงี้ยอย่าอย่าเพิ่งไป ไปเปิดโอกาสหรือเปิดทางให้เขาเข้ามาในชีวิตเรามาก นะคะอย่าเพิ่งไปยุ่งเพราะอะไรบางครั้งเรากำลังมีความสุขอ่ะแต่คนอื่นเขานำปัญหานำอุปสรรคเข้ามาในชีวิตบางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่า เห็นแก่ตัวบ้างเพื่อความสุขของตัวเองและคนที่เรารัก นะคะ บางครั้งอ่ะคุณคุณคนที่เข้ามาในชีวิตชาวราศีสิงห์อ่ะ เขาเป็นคนดีก็จริงแต่เขามีปัญหาอุปสรรคในหน้าที่การงานการเงินพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างๆเราเขาก็พลอยเป็นทุกข์กับเราดังนั้นไม่ต้องไปรีบ <laughs> ถ้ารู้สึกว่าเข้ามาแล้วเป็นปัญหาอุปสรรคเบรกไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนในความสัมพันธ์ใจเย็นๆนะคะรอโอกาสใหม่โอกาสจังหวะใหม่ที่ดีที่ใช่แล้วค่อยว่ากันชาวราศีสิงห์อย่าลืมหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอสิ่งดีๆต่างๆในชีวิตท่านกำลังวิ่งเข้ามา ใช้พลังงานบวกๆให้มันรับกับพลังงานบวกๆด้วยกันนะคะ สร้างพลังงานบวกๆออกมาสร้างแรงดึงดูดบวกๆออกมาเพื่อให้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ